รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่ยังเล็กอยู่เก็บไม่ได้อะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะขวัญเปิดรายการมาด้วยภาพส้มนะคะหลากหลายสายพันธุ์นะคะน่ากินมากๆด้วยนะคะส้มที่เห็นไปทั้งหมดในช่วงต้นรายการนะคะเป็นส้มภายในสวนถุงแป้งของจังหวัดพังงานะคะต้องบอกว่าที่สวนถุงแป้งนั้นนะคะที่นี่ค่ะมีการปลูกส้มแห่งแรกและแห่งเดียวของจังหวัดพังงาด้วยนะคะ สำหรับที่สวนถุงแป้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสวนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้ได้เข้ามาศึกษาวิธีการปลูกส้มนะคะนอกจากการปลูกส้มแล้วนั้นยังมีพืชอีกหลากหลายนะคะเราจะมาตามหาเจ้าของสวนกันนะคะคุณวินัยรัชชัยแก้วนั่นเองนะคะเป็นเจ้าของสวนถุงแป้งที่ได้เริ่มการปลูกส้มขึ้นมานะคะวันนี้เราจะไปหาคำตอบกันว่าทำไมถึงได้คิดที่จะปลูกส้มขึ้นมาภายในพื้นที่จังหวัดพังงานะคะนอกจากมีการปลูกส้มหลากหลายสายพันธุ์นะคะทั้งส้มโชกุนค่ะเขียวดำเนินนะคะรวมทั้งส้มเขียวหวานตอนนี้นะคะขวัญกำลังตามหาเจ้าของสวนอยู่นะคะมีคนกระซิบบอกว่ากำลังตัดส้มอยู่ด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าของสวนกันเลยค่ะ รายการวันนี้ขวัญเอาใจคุณผู้ชมที่ชื่นชอบการทานส้มปักหมุดไว้เลยนะคะสวนถุงแป้งสวนส้มแห่งเดียวในจังหวัดพังงาถ้าอยากได้ฟีลลิ่งในการทานส้มก็ต้องแวะมาชิมส้มสดๆจากสวนอย่างขวัญในวันนี้ค่ะเพราะส้มที่เก็บจากสวนแล้วกินเลยนั้นอร่อยจริงๆค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมคะ ส้มค่ะ ผลใหญ่มากผลโตมากนะคะ สุกแล้วค่ะอันนี้กินได้แล้วระหว่างที่กำลังหาเจ้าของสวนนะคะก็หาไม่เจอค่ะเจ้าของสวนก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะนี่นะคะได้ส้มมาแล้วนะคะส่วนนี้นะคะเปลือกมันเมื่อเป็นปุ๋ยนะคะสามารถให้เป็นปุ๋ยที่ต้นได้เลยนะคะเราก็จะทำลายหลักฐานโดยการทิ้งไว้แถวนี้นะคะเป็นปุ๋ยที่ต้นนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ ต้องชิมก่อนเลยค่ะ อืม หวานมากๆแบบน้ำเยอะมากเลยค่ะอืม อร่อยหวานหวานหวาน ตรงนี้ก็สุกอ่ะ นั่นก็สุกอ่ะ นั่นก็สุก อืม ยังหาเจ้าของสวนไม่เจอค่ะ ส้มสวนนี้หวานมากจริงๆนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะขวัญกำลังเดินตามหาเจ้าของสวนถุงแป้งนะคะเมื่อสักครู่นะคะพี่บอกว่าอยู่บริเวณแถวนี้ละค่ะตามขวัญมาเลยค่ะไปหากัน คุณวินัยคะ คุณวินัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณวินัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้เจอเจ้าของสวนแล้วค่ะคุณผู้ชมคะกำลังทำอะไรคะตอนนี้
แต่งกิ่งส้มครับ
แต่งกิ่งส้มนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับคุณวินัยนะคะรวมทั้งจะมาถามว่าที่มาที่ไปของการที่เริ่มต้นทำสวนถุงแป้งแล้วก็ปลูกส้มแห่งเดียวจังหวัดพังงานั้นเริ่มต้นยังไงนะคะตามขวัญมาเลยค่ะ เจอเจ้าของสวนสักทีค่ะขวัญเดินหาจนส้มเกือบหมดสวนแล้วนะคะกินเพลินไปนิดค่ะนี่คือคุณวินัยรัตน์ใสแก้วเจ้าของสวนถุงแป้งผู้ที่เริ่มแนวคิดการปลูกส้มแห่งเดียวในจังหวัดพังงาจนประสบความสำเร็จกลายเป็นสวนส้มถุงแป้งที่ใครๆก็อยากแวะมาเก็บส้มทานสดๆในสวนแบบขวัญนี้ละค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะขวัญก็นั่งอยู่กับคุณวินัยนะคะซึ่งเป็นเจ้าของสวนถุงแป้งที่นี่นะคะอยากให้เห็นภาพมากเลยนะคะว่าที่นี่นั้นมีส้มหลากหลายชนิดด้วยใช่ไหมคะรวมทั้งตรงหน้าเราต้นที่เห็นนี้ส้มเยอะมากนี่เป็นสายพันธุ์อะไรคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นพันธุ์สายพันธุ์เขียวดำเนินครับ
เขียวดำเนิน
ครับ
ทำไมถึงเลือกที่จะปลูกเขียวดำเนินที่นี่อะคะ
คือที่ผมปลูกกับปลูกสามสายพันธุ์
อืม
คือเหมือนเหมือนลองเลยครับ เหมือนลองว่า อันไหนดีกว่ากัน มีโชกุนเขียวหวานแล้วก็เขียวดำเนิน
ค่ะ ค่ะ
ว่าอันไหนมันมีมันได้ผลดีกว่ากัน ก็พอๆกัน
เมื่อเราเดินทางมาที่สวนถุงแป้ง สิ่งที่เห็นก็คือว่าสวนส้มขนาดใหญ่ ต้องบอกว่าเป็นสวนส้มแห่งเดียวจังหวัดพังงาด้วย เล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงได้ที่จะเริ่มที่จะมาปลูกส้มในจังหวัดพังงาคะ ก่อนหน้านี้ทำอะไรมา
คือ ก่อนหน้านี้ผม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 บอกก่อนว่าผมไม่ได้คนที่นี่ครับพอดีมาได้แฟนที่นี่
อืม มาเป็นเขยที่นี่อ่า
มาเป็นเขยที่นี่ครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็มาก็เอ๊ะ มาจะทำอะไรดีพอดีมีความรู้เรื่องส้มอยู่
ค่ะ
นิดหน่อยก็เลยลองเอาส้มมาปลูกที่นี่ดู
เราบอกว่าเรามีความรู้แบบเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของส้ม ทำไมถึงคิดที่จะมาแบบปลูกส้มจริงจังกลายเป็นสวนถุงแป้งกลายเป็นส้มสวนถุงแป้งที่ใครๆก็รู้จักของจังหวัดพังงาค่ะ
ผมก็คิดว่าจะปลูกอะไรที่แบบให้มันไม่เหมือนเพื่อนนะครับถ้ามันปลูกปาล์มปลูกยางเนี่ยมันก็ปกติใช่มันเหมือนคนอื่น
ก็เหมือนคนอื่นเนอะอืม
ผมไม่ชอบปลูกไอ้ที่ของที่เหมือนคนอื่นก็ชอบแปลกๆก็เลยเอาส้มมาปลูก มอบไอ้หนังสือรับรองว่าเป็นเป็นส้มที่ปลอดภัย คือเรามีระยะเวลาที่เราใช้สารเคมีแต่เราจะไม่ใช้ระยะที่เราเก็บเกี่ยว ก่อนเก็บเกี่ยวหนึ่งเดือนเราจะเว้นระยะหมดเลยครับเราจะไม่เราจะไม่
อืม
ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยอะไรเราจะไม่ฉีดเลยเราจะปล่อยเลย ก็
ส้ม จี เอ พี ด้วยที่ก็มีมาตรฐานรับรองในเรื่องของคุณภาพสินค้าใช่ไหมคะ
จี เอพี ครับ ครับ จี เอ พี หลายตัวนะผม คือหลายตัวเลยครับมีมะนาวก็ จี เอ พี เหมือนกัน
อืม
หลายหลายตัวเลยครับ
อย่างเหมือนสภาพพื้นที่จังหวัดพังงาเนี่ยมีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนกับการที่จะมาทำสวนส้มอะค่ะ
จังหวัดพังงา พื้นที่มันเหมาะสมไหมมันก็ ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าความชื้นสูงฝนตกมากส้มเนี่ยถ้าจะให้ออกดอกออกลูกเราต้องหยุดน้ำ
อืม
หยุดน้ำเพื่อให้มันมัน มันขาดน้ำอะครับพอมันขาดน้ำสัก หยุดสักสิบวันยี่สิบวันอย่างเงี้ยครับหยุดให้แห้งไปเลย
อืม
แล้วพอ พอแห้งได้ที่เราก็เอาน้ำ ลดเข้าไปลดให้เต็มที่เลย แล้วเดี๋ยวมันจะแตกยอดแตกใบอ่อนแตกดอกมันจะดอกออกมาพร้อมใบอ่อนครับ
แต่เมื่อกี้ทำอะไรค้างอยู่นะคะ
แต่งกิ่งครับ
แต่งกิ่งแต่งกิ่งเพื่ออะไรอะคะ
เพื่อให้มันโป่งให้อากาศถ่ายเทได้เพื่อให้แดดแสงแดดลงมาถึงโคนถึงพื้นได้ครับเพื่อ
อืม ค่ะ
ฆ่าเชื้อโรค เพื่อมี แมลงมีเพลี้ยมีหนอนนะครับถ้าใบมันสุ่มกันแบบ มันรกๆเนี่ยมันจะเป็นแหล่งเชื้อโรคเลยแหล่ง แหล่งที่แบบ แมลงมันซ่อนตัวอยู่ครับ
ค่ะ
ถ้าเราแต่งอย่างเงี้ยถ้าโป่งอย่างเงี้ยมันจะไม่ไม่ไม่อยู่ครับมันไม่ชอบแสอย่างที่โป่งๆโล่งๆครับ
อื ม ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับของการดูแลสวนส้มด้วยนะคะเดี๋ยวเราให้คุณวินัยนะคะแต่งกิ่งไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมสวนส้มกันต่อค่ะ ส้มเต็มต้นเลยค่ะ นี่เป็นพันธุ์เขียวดำเนินนะคะ นี่ อันนี้ดอกส้มนะคะคุณผู้ชม อุ้ยหอม
หอมมากแล้ว
ดอกส้มเห็นไหมคะ
ถ้ามันออกพร้อมกันหมดมันจะหอมแบบทั้งสวนเลยครับหอมไกลเลยอันนี้เขียวหวานครับ
อ่ะหอมเขียวหวานก็คือขายผลเหมือนกัน
ขายผลเหมือนกันครับ
ราคาของเขียวหวานนี้
เขียวหวานจะลูกใหญ่ลูก
กิโลเท่าไหร่
เท่ากับเขียวดำเนินครับลูกร้อย อันนี้โชกุนครับโชกุนอยู่ฝั่งนี้ก็มีแต่โชกุนอันนี้มันตายผมเลยโชกุนมาลง
อย่างคนที่สนใจจะมาเยี่ยมชมหรือมาซื้อส้มหรือว่ามาที่สวนถุงแป้งต้องมายังไงเดินทางมายังไงคะ
ตรงนี้มันอยู่ตำบลตากแดดครับหมู่หนึ่งตำบลตากแดดตรงนี้เขาเรียกว่า บ้านโคกสมอ
ค่ะ
ถ้ามาจากภูเก็ตเข้าตรงวัดถ้ำสุวรรณคูหาครับวิ่งตรงมาเลยประมาณห้ากิโลเมตรครับแต่ถ้ามาทางมาทางพังงา เข้าตรงปั๊มใหม่ ปั๊มใหม่ปตทเนี่ยครับไปยูเทิร์นแยกภูงากลับมาแล้วก็ก่อนก่อนถึงปั๊มปตทก็จะมีซ้ายมือเลี้ยวเข้ามาเลยครับ ตรงมาอย่างเดียวเลยครับ หรือหรือถ้าเข้าไปทางเพจเพจสวนถุงแป้ง เราจะมีพิกัดของเขาอยู่มีพิกัดสวนอยู่เลยครับ
ค่ะ
คือพร้อมเลย
ก็หาง่ายนะคะ เข้ามาได้อย่างทีมงานขวัญมาวันนี้นะคะ ก็ จี พี เอส ตั้งมาเลยค่ะ สวนถุงแป้งนะคะ พิมพ์ไปแล้วก็นำทางเรามาจนถึงสวนที่นี่นะคะ ก็มาเยี่ยมชมสวนถุงแป้งนะคะ รวมถึงแวะมาซื้อส้มอร่อยๆของพังงากันได้นะคะสวนถุงแป้งเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเก็บส้มสดๆจากสวน เมื่อนักท่องเที่ยวมาถึงสวนก็จะได้รับการต้อนรับด้วยรอยยิ้มสดใสจากน้องถุงแป้ง เจ้าของสวนตัวน้อย และคุณปาล์มศรีภรรยาคนสวยของคุณวินัย คอยนำชมสวนส้มค่ะ ความอร่อยของส้มก็อยู่ตรงที่ได้เก็บจากสวนด้วยตนเองนี่แหละค่ะ
ส่วนใหญ่เลยคือคนมาเก็บเองครับนักท่องเที่ยวมาเก็บเอง จากภูเก็ตจากกระบี่ จากวันนั้นมาจากนครอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ บ้านเราเนี่ยครับตลาดบ้านเราแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือสั่ง สั่งแบบ ในตลาดจังหวัดพังงาเงี้ยครับเขาจะสั่ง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 มา ว่าเอากิโลก่อนปีใหม่จะ Khongkwan พวกนี้ครับใส่กล่องเพราะของเราจะเป็น packing เราจะทำกล่องเป็นเป็นของสวนถุงแป้งโดยตรงเลย กล่องละประมาณสามโล ครับแบรนด์สดแป้งเนี่ย อันนี้อันนี้เดี๋ยวลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเพราะลูกใหญ่ๆเก็บขายไปช่วงปีใหม่ไปเยอะแล้วอันนี้นะครับ เนี่ย ส้มต้องถ้ารสชาติดีๆเลย คือต้องต้องแรงๆอะครับ คือจะดูดน้ำน้อยแล้วมันจะดูดเข้าไปแล้วมันจะ น้ำมันจะน้อยมันจะหวานครับแต่ถ้าฝนตกเยอะๆเลยมากๆเลยมันจะรสชาติมันจะอ่อนไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ต้องก็ออกดอกยันเก็บเกี่ยวเลยมันอยู่ที่เก้าเดือนครับ คือส้มก็เลยจำเป็นต้องปีหนึ่งประมาณ สองสาม รุ่นนะครับ คือส้มเป็นไม้ที่ ผลไม้ที่ออกทั้งปีนะครับ สามารถทำให้ออกทั้งปีได้ถ้าลูกใหญ่ถ้าลูกใหญ่จัมโบ้เลยที่เราเก็บอยู่ เราก็จะขายเป็นผลครับเป็นโลเป็นกิโลกิโลหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้า ลูกเล็กที่ว่าไม่ได้ขนาดประมาณนี้ครับ เราก็จะไปทำน้ำส้ม ขาย ขายตามตลาดอีกทีหนึ่งเราจะมีตลาดของเรา
คุณผู้ชมคะ นอกจากสวนส้มแล้วก็ยังมีมะนาวด้วยนะคะ ที่เห็นนี่คือมะนาว บอกว่าพันธุ์อะไรนะ โคตรดกสุพรรณ
โคตรดกสุพรรณครับ
ดกจริงๆ เต็มต้นเลยนะคะ ดูผลสิคะนี่ อันนี้คือน้ำเยอะด้วยนะคะ
อันนี้คือยังไม่แก่อีกประมาณเดือนกว่าเดือนเดือนกว่าครับ จะได้ราคาพอดีเพราะว่าที่สวนจะทำเป็น ฤดูแล้งครับ
อื
ทำเป็นมะนาวฤดูแล้งราคาจะดีเพราะว่า
ม
เป็นมะนาวปีมะนาวหน้าปีก็มันจะถูกขายยาก ถ้าอย่างเงี้ยขายง่ายครับเนี่ย มะนาวพันธุ์นี้มันเป็นพวง
ข้างล่างลูกใหญ่เชียว
เนี่ยมันจะออกดอกมันจะออกแบบนู่นเห็นไหมดอกมันจะออกงั้นเลยครับเป็นพวงอย่างนั้นเลย อันนี้ก็ทำกิ่งพันธุ์ขายด้วย
อืม
คือที่สวนนี้
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้นะคะ
ครับ คือที่สวนนี้ปลูก ปลูกอะไรที่ที่ปลูกที่สวนนะครับจะเอาออกขายกิ่งพันธุ์หมดเลยทำกิ่งพันธุ์ขายด้วย
นอกจากส้มมะนาวแล้วยังมีอะไรอีกคะภายในสวน
มีทุเรียนนี่ครับทุเรียน กำลังออกดอกครับ
อันนี้เป็นทุเรียนอะไรคะทุเรียนบ้าน
ตัวตัวนี้ต้องเป็นทุเรียนหมอนทองครับ ก็มีมะม่วงครับ อันนี้มะม่วงเนี่ย เนี่ย
มะม่วงอะไรอ่ะ
อันนี้โชคอนันต์ครับ คือมะม่วงพันธุ์นี้จะออกทั้งปีมันดีอย่างหนึ่งเออ
นี่นะคะ เดี๋ยวให้อาหารปลากันค่ะ มีปลาอะไรบ้างอ่ะนี้
ก็มีจระเม็ดทับทิมแล้วก็ปลาตะเพียน
อ
ปลานิลครับมีสามสี่สายพันธุ์อันนี้คือ
ืม
ไม่ได้กินเลยครับไม่ได้ขาย เลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้เฉยๆเลี้ยงไว้จนโตอย่างเงี้ยนะ
ไว้แบบไว้โชว์แบบเดี๋ยวเราจะทำหนำลงไปแบบไว้ขายอาหารปลาถุงละสิบบาทอย่างเงี้ย คือไม่ได้กำไรก็ไม่เป็นไรขอให้ปลาเราอิ่ม เพราะยิ่งตัวใหญ่มันยิ่งน่าให้อะครับ
ในสวนมีมะพร้าวด้วยนะคะ ระหว่างที่ระหว่างที่เราเดินชมสวนก็จะมีน้ำมะพร้าวแบบนี้ให้กินเหรอคะ
ใช่ครับ
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยนะครับ
อันนี้เป็นบริการจากทางสวนเลยใช่ไหมคะ
ส่วนครับ
มึกมึกมึกลูกมึก
โอ้โหยังอ่อนอยู่เยอะ
อืม
เมื่อก่อนมันก็ยังไม่
ภาษาใต้เขาบอกว่ามึกนะคะ สดเลยค่ะ
มึกเลย
เหมือนกิน โอ้ยน้ำน้ำลายไหล ได้อยู่ ได้อยู่
ไม่ไม่ตัดไปแล้วตัดไปแล้ว
เอาละค่ะ หลังจากที่ได้รู้จักสวนถุงแป้งมากขึ้นแล้ว และได้เยี่ยมชมพืชเกษตรหลากหลายภายในพื้นที่สี่ไร่ของสวนถุงแป้งกันแล้ว วันนี้น้องถุงแป้งอาสานำขวัญทัวร์รอบๆสวนถุงแป้งด้วยตนเองทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ ถุงแป้งเจ้าของสวนตัวจริงของที่นี่นะคะ วันนี้ถุงแป้งพาขวัญเที่ยวชมสวนส้มนะคะ แล้วก็ในมือเราสองคนนี้ก็คือส้มในสวนของพ่อ อันนี้คือพ่อยังไม่รู้เราขโมยกันมานั่นเอง แต่นี่คือกินได้แล้วใช่ไหม อร่อยอะ หวาน อันนี้ หมดแล้วเหรอ
อร่อยมาก อุ้ยข้างหน้าถุงแป้งดูดิ เต็มต้นเลยอะ
ถุงแป้ง นี่ส้มอะไร
ส้มเขียวหวาน
นี่ดูก่อน นี่อันนี้พันธุ์เขียวหวานเหรอนี่
ใช่
อันนี้เก็บได้หรือยัง
อย่างอย่าง
ยัง ทำไมต้องพยักหน้าล่ะถ้ายัง สวนส้มร่มรื่นมากเลยค่ะ นี่ นี่ลูกเล็กนะ เล็กไหม โห นี่เป็นแบบว่า สวนส้มเนอะ ดูนั่นดิ เต็มเลยอ่ะ นั่นเก็บได้ยังที่แบบ เหลืองๆเนี่ย
เก็บ
ก้มหัวก้มหัว
ยังไม่ได้ ว้าว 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 อุ้ยดูลูกนี้
อุ้ยถุงแป้ง นี่ของน้าขวัญสุกแล้วว่ะ อันนี้คือเก็บได้หรือยังแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เก็บได้
ตอนนี้ถุงแป้งพาน้าขวัญมาที่สวนอะไร
สวนมะนาวค่ะ
มะนาวนะคะ นี่เป็นพันธุ์อะไรลูก
พันสุพรรณสุข
ดกสุพรรณใช่ไหมแต่ตอนนี้สองน้าหลานกำลังทัวร์สวนมะนาว โอ้โหถุงแป้งมะนาวเยอะมาก อุ้ยน้ำตำด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกนะคะว่าสวนถุงแป้งนั้นมีการจำหน่ายต้นกล้าต้นพันธุ์ด้วยนะคะ ทั้งส้มนะคะ ชมพู่รวมถึงพืชหลากหลายที่ปลูกใช่ไหมคะอย่างตรงนี้คืออะไรคะ
ค่ะ ตอนนี้คือที่พักของกิ่งพันธุ์นะคะ เวลาเราตอนกิ่งมาแล้ว
ที่เราตอนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็เอามาแช่ทรายนะคะ เพื่อจะทำอะไรคะถุงแป้ง เคล็ดลับของที่สวน
เอ่อเพื่อจะให้เร่งรากของต้นไม้
ช่วยเร่งรากใช่ค่ะ
อ๋อช่วยเร่งรากที่เราเห็นนี่ก็คือรากมันก็จะออกมากขึ้นใช่ไหมคะ
ให้มัน ใช่ใช่ค่ะ ให้รากมันออกได้ดีอะค่ะ
ก็คือเราอะตอนมาจากต้นแล้วล่ะเหมือนเหมือนมะนาวก็ตอนมาจากต้นมะนาวเหมือนส้มก็ตอนมาจากส้มอันนี้ก็เป็นกิ่งชมพู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ กิ่งชมพู่ค่ะ
ก็ตอนมาจากต้นแล้วพอเราตอนเสร็จปุ๊บรากมันยังไม่เยอะเราก็นำมาปลูกไว้ในทรายใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ช่วยให้มันเร่งรากเนี่ยค่ะเคล็ดลับเคล็ดลับที่นี่เลย
อืมช่วยให้ราก ออกมาเร็วขึ้นอันนี้ขั้นตอนต่อไปคือการลงถุงดำใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้นะคะน้องถุงแป้งก็นำขวัญมาอยู่บริเวณนี้คืออะไรเอ่ย
คือที่เพาะต้นไม้ของเรา
ที่เพาะ
ที่เพาะต้นไม้ของเรามาถึงตรงนี้แล้วขั้นตอนต่อไปทำอะไรบ้างคะ
ก็ต้องเอาดินใส่ถุงค่ะ
เอาดินใส่ถุงใช่ไหม
เพาะต้นชมพู่
แล้วเพาะต้นชมพู่โอเคงั้นเอาดินใส่ถุงก่อนเลยค่ะ
เนาะ ถุงแป้งเอาดินใส่ครึ่งนึงลูก
อย่างคุณปั๊มคะตรงนี้เนี่ยมีอะไรเป็นส่วนผสมบ้างอะคะดินตรงนี้
ม
มีแกีลบค่ะ
อ่า
มี
แกลบแล้ว
มี
แกลบ
ก็ดินร่วน
แกลบ
แล้วก็ดินร่วนใช่ไหมคะ
ร่วนค่ะ แล้วก็อะไรอีกคะ ขี้ ขี้ ขี้ไก่
ขี้ไก่ด้วยใช่ไหมคะน้องถุงแป้งน่ารักมากเลยนะคะ
ไก่นิดนึง
ถือว่าเป็นเด็กน้อยที่ขยันแล้วก็ช่วยพ่อแม่นะคะ อย่างที่เห็นว่าคือคล่องมากนั่นแสดงว่าน้องถุงแป้งก็คือทำบ่อยใช่ไหมคะแบบนี้
ทำทุกเสาร์อาทิตย์
ใช่ ทุกเสาร์อาทิตย์ อันนี้ใส่ดินไปครึ่งถุงใช่ไหมคะ
ครึ่งค่ะ
หลังจากนั้นทำไงต่อ
แล้วทำไงคะ
อ๋อกรีดถุงก็คือเอาถุงพวกนี้ออกให้หมด่ก่อนใช่ไหมคะดุมแล้วก็ต้นชมพู่ใส่ลงไปเลยใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะ แล้วก็เอาดิน
จากนั้นก็นำดินเข้าไปกลบ
รากมันขยับ
นี่ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ค่ะแล้วก็ปลูกผูกเชือก
ผูกเชือกเอาไว้ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้ว ก็สมมติใครที่สนใจก็สามารถมาซื้อพันธุ์กล้าที่นี่ได้นะคะ
อ้าวถุงแป้ง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เยี่ยมมากน้องถุงแป้งไปเก็บเลยค่ะป่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้าถุงแป้งค่ะ ก็อย่าลืมมาตามที่เพจสวนถุงแป้งแล้วก็อย่าลืมมาเก็บส้มที่สวนถุงแป้งค่ะ มีสามสายพันธุ์ก็มีส้มเขียวหวาน ส้มเขียวดำเนิน แล้วก็ส้มโชกุนค่ะ มีมะนาว มะม่วง ทุเรียน มะพร้าวค่ะ ก็มาที่สวนแล้วมาถ่ายรูปกับส้ม มาเก็บส้ม มา ซื้อต้นกล้าได้ค่ะ ต้นกล้าที่สวนมีต้นกล้าส้ม มะนาว เชอรี่ แล้วก็มีมะพร้าวค่ะ มีทุเรียนสวรสค่ะ ก็เป็นคนเพาะต้นกล้าเอง ใส่ถุงดินเองค่ะ อย่าลืมมาเจอน้าถุงแป้งที่สวนถุงแป้งนะคะ ถุงน้าถุงแป้งรออยู่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
นี่คือสวนถุงแป้งเป็นสวนที่คุณวินัยรัตน์สายแก้วเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ผันตัวเองมาทำการเกษตร โดยใช้ชื่อลูกสาวเป็นชื่อสวนทำการเกษตรแบบทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริ โดยใช้ที่ดินของครอบครัวจำนวนสี่ไร่ แบ่งพื้นที่ปลูกส้มเขียวหวาน เขียวดำเนิน และโชกุนเกือบสองร้อยต้น โดยเน้นความสำคัญในการทำการเกษตรแบบพอเพียง ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ความสำเร็จของสวนถุงแป้งก็คือ คิดและทำในสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นไม่คิดตามและทำตาม จนกลายเป็นสวนถุงแป้ง สวนส้มแห่งเดียวของจังหวัดพังงา และกลายเป็นสวนต้นแบบที่มีกลุ่มเกษตรกรเข้ามาศึกษาเรียนรู้ และดูงานอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ โอ้โห เป็นช่อเลย คุณผู้ชมคะ และนี่ก็คือสวนถุงแป้งนะคะ ในตำบลตากแดด อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงานะคะ สวนถุงแป้งแห่งแรกและแห่งเดียวของจังหวัดพังงานะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าส้มภายในสวนถุงแป้งนั้นเป็นส้มที่มีรสชาติอร่อยที่สำคัญนะคะ รับรองมาตรฐานค่ะ มีเครื่องหมาย จี เอ พี ด้วยนะคะ เป็นส้มที่ปลอดภัยนะคะ ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ สำหรับใครสนใจนะคะ สามารถที่จะเดินทางมาทานนี่แหละค่ะ ส้มสดๆจากสวนถุงแป้งได้เลยนะคะ เดินทางมาแวะชมนะคะ รวมถึงมาซื้อส้มสดๆจากที่นี่กันได้นะคะ ราคาส้มค่ะก็เป็นราคากันเองนะคะ ซื้อสดๆจากสวนนะคะ ก็จะได้ราคาของชาวสวนด้วยนะคะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็เดินทางมาที่นี่นะคะ นอกจากได้มาเห็นสวนส้มแล้วนะคะ ยังมีสวนมะนาวนะคะ รวมถึงทุเรียนนะคะ และมีพืชเกษตรอีกหลากหลายนะคะ ที่สำคัญนะคะที่สวนถุงแป้งนั้นนะคะ มีการจำหน่ายต้นกล้าของส้มนะคะ ทั้ง สาม ชนิดเลยนะคะ ทั้งเขียวดำเนินค่ะ เขียวหวานนะคะ รวมทั้งโชกุน และมีพันธุ์กล้าของมะนาวด้วยนะคะ เป็นมะนาวดกสุพรรณนั่นเองนะคะสำหรับใครชมรายการอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะ ปักหมุดกันมาได้นะคะ ที่สวนถุงแป้งนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ มาชิมส้มอร่อยๆที่นี่กันได้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อุ้ยสุกหรือยังเนี่ย อยากกินจัง